สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Blox Fruits นะครับ Blox Fruits นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Ultimate Skibidi Toilet Roleplay EP ที่ 49 นะครับผมต้องบอกก่อนว่าพอเห็นอันนี้แล้วก็แบบเฮ้ยทุกคนมัน EP ที่ 49 แล้วแต่พี่คิดในใจว่ามันน่าจะมีตั้งแต่ EP 1 เลยหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้นะครับผมก็เลยอยากจะลองดูว่าไอ EP ที่ 49 เนี่ยมันเป็นยังไงเนาะแล้ว EP 50 เนี่ยมันมีหรือยังพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะผมแล้วบอกกันด้วยนะว่าเป็น roleplay นะโห roleplay น่าจะเป็นเกมที่แนวใช้ชีวิตแน่เลย roleplay แบบคล้ายๆแบบ GTA อะไรอย่างเงี้ยป่ะ <laughs> ก่อนจะเริ่มนะครับผมฝากน้องๆกดไลค์พี่สักประมาณสัก 20 ไลค์แล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยครับไม่เคยเล่น EP ไหนมาก่อนเลยนะผมนี่คือ EP แรกของพี่แต่เป็น EP ที่ 49 ของเกมนี้แล้วไงต่อตอนนี้พี่ยังไม่เป็นนะผม roleplay name ว่ะ enter name เหรออ๋อ ได้พี่ตั้งชื่อว่าเบสแหละผมคือเบสนะฮะผมคือเบสอันนี้คืออะไร teleport to GM Big City เราต้องแปลงร่างก่อนทุกคนเราต้องเลือกก่อนว่าเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าโอ้ยอะไรเดี๋ยวก็เสียงดังแล้วก็เราจะเล่นเป็นตัวเอ้ยนี่ดีกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ TV Man ดีกว่าแงบงานโอ้ยเป็นตัวอะไรก็ได้เหรอพี่จะเป็น TV Man เท่ๆเฮ้ยโอ้พี่ว่าตัวนี้เท่จริงเดี๋ยวเรา teleport to factory แล้วกันนะผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใน map นี้เราทำอะไรได้บ้างเนี่ยแอนิเมชันอ้าวได้อ๋อมันเป็นท่าเขิน ดูเขินว่าเขาโอ้ยดูนอนดูนอนเดี๋ยวนอน น่ารักเกินแล้วก็ โอ้ย โอ้อ๋อ โอ้ย กลับมาก่อนเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยกลับร่างก่อน <laughs> เขินกันเขินใส่ไปหนึ่งที ไปแล้วพี่ไปไหนเนี่ยตอนนี้พี่อยู่ที่ไหนเนี่ยเอ้ยมาร้องเพลงอะไรกันโห ร้องเพลงกันเต็มหัวเต็มห้องไปหมด แล้วพี่อยู่ที่ไหนเนี่ยทุกคนตอนนี้พี่งงมาก เอ้ยอ้าวพี่ตกลงมาข้างล่างว่ะทุกคนโดดได้ไหมเนี่ยทุกคนพี่ติด อะไรเนี่ยเราต้องไปจากที่นี่กันนะทุกคนโอ้คนเล่นเป็น TV Man เยอะมากเราเป็นคนเล่นเป็น TV Man เยอะจริงนะผมประตูเปิดหน่อยผมจะไปข้างนอกเราไปไหนไม่ได้เลยเหรอเนี่ยเราอยู่ฐานบังคับการแล้วเราจะออกไปยังไงเนี่ย อ๋อเราเดินไปข้างๆได้อันนี้คือเรารอใช่ไหมเรารอใช่ไหมหรือเรายังไงวะตอนแรกเราอยู่ในเมืองอ่ะแล้วเราก็ พี่ๆทำอะไรกันเนี่ยแล้วผมต้องทำอะไรเนี่ยพี่ๆผมไม่รู้หน้าที่ตัวเองอะดิผมต้องทำงานอะไรอ่ะพี่ๆช่วยบอกผมหน่อยสิผมต้องทำงานอะไรผมก็เป็น TV Man ที่มียศใหญ่ที่สุดในเกมนี้ อ้าวตกอีกเฮ้ยมันมีส้วมมาสืบเราทุกคนระวังด้วยนะมันมีส้วมน้อยมาสืบเราคุณเป็นใครคุณเข้ามาทำไมคุณมาผิดที่แล้วล่ะคุณกดได้ไหมเนี่ยกดจับกดได้ไหมเนี่ยจับคุณกดได้ไหมเนี่ยเฮ้ยประตูเปิดแล้วออกก่อนแล้วทีเนี้ยไปแล้ว โอเคตอนนี้เราออกมาแล้วนะเราห้ามกดอันนี้เด็ดขาดเลยมันจะเป็นหัวลอย โอ้ย กลับมาก่อนเดี๋ยวใครเขาเปิดหนังไอ้หนังในโรงวะเนี่ย งโอ้บอกเลยว่า TV Man ได้รับความนิยมไม่สวัสดีเพื่อนสวัสดีเราส่งหน้าตาหวานๆมาก่อน <laughs> เขินจังเลยว่าเดี๋ยวเราจะไปจัดการเจ้าตัวใหญ่เอ้ยไม่ใช่เราจะไปสู้กับ Skibidi Toilet ได้ไหมเนี่ยเราจะออกจากศูนย์บัญชาการแล้วเราจะไม่เข้าไปแล้วเราจะไปที่อื่นเอ้ยมาแล้วโอเคเราเข้าสู่ประตูเมืองเรียบร้อยพวกนายเป็นคนหรือเปล่าเนี่ยหรือพวกนายเป็นใครทำไมพวกนายไม่ทำอะไรเลยนะมันดูไม่มีอะไรเลยจริงๆแต่ว่าเขาคุยกันอยู่นะเขาบอกว่าให้กด Enderlate F4 ว่ะก็ออกเกมสิเฮ้ยจะกดทำไมเราไอสิ่งกับบอมบอมเย่ๆนี่มันอยู่ตรงไหนนะพี่อยากจะเจอจริงๆเลยร้องทั้งวันเลยเนี่ยนะอยู่ตรงไหนเดินชมเมืองไปเรื่อยๆก็ไม่เจออะไรเมืองมันก็ใหญ่แบบไม่เกรงใจใครเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว รู้จักป้าบุรุษไร้นามรู้จักหรือเปล่าในนี้ก็จะเป็น อะไรไม่รู้นะครับตอนนี้นี่มันเป็นเหมือนห้องวิจัยอะไรสักอย่างนะผมเราก็มาดูได้แต่ว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากเดินดูเดี๋ยวพี่จะเข้าไปทักทายเพื่อนๆหน่อยแล้วกันเอ้ยนี่พี่จะเข้าไปทักทายลุงระวังตกลงมาข้างล่างนั่นนะเดินเนี่ยลุงมันอุ้ยลุงยิงว่ะลุงยิงได้พี่จะทำอะไรลุงมันได้ไหมเนี่ยตัวพี่นิดเดียวเอง <laughs> มาแล้วว่ะเอ้ยอะไรทำอะไรคุณจะยิงพวกผมเหรอโดนเรียบร้อยครับผมโดนสะกดจิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนิ่งเลยเห็นปะสู้เขาลูกสู้เขาเดี๋ยวพี่จะมาดูตรงนี้ก่อน พี่ปิดเอ้ย นี่มันโบสถ์ที่มี Holy Toilet แน่เลยดูทรงเอา ติดเปิดประตูติดถ้าเราจะเร็วเร็วๆแล้วเอาตัวย้ายไปเร็วๆเราก็กดตัวนี้มันจะเร็วขึ้น กดเขินไปหนึ่งทีไม่มีใครหรอกแต่ว่าอยากจะกดเฉยๆนี่ไงเอ้ยนี่ไงสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีเด็กๆทุกคนพี่มาแล้วเฮ้ยเขาตีกันอยู่อ่ะทุกคนเขาตีกันอยู่อ่ะ ตัวนี้เหมือนจะโดนสิงสถิตอยู่ นี่คุณโดนผมส่องแสง คุณโดนผมส่องแสงไป ผมสามารถทำอะไรคุณได้บ้างเนี่ยผมต้องสู้กับส้วมเล็กเว้ยทุกคนแต่ผมเจอส้วมใหญ่ผมสู้ไม่ได้เราก็ต้อง scoring flash ส่องเข้าไป ตัวนี้เขาโดนสิงอยู่ตัวนี้เขาโดนส้วมสิงอยู่ผมจะทำอะไรได้บ้างเนี่ย เฮ้ยหมาแล้วว่ะทุกคนส้วมเล็กอุ้ยส้วมโอ้โหส้วมตอร์ปิโดทุกคนส้วมตอร์ปิโดว่ะโอ้โหแล้วมันอยู่ไม่สุขเลยส้วมตอร์ปิโดเนี่ยเฮ้ยอยู่เฉยๆได้ผมจะทำการ scoring flash ใส่คุณ นี่เรียบร้อยคุณนิ่งแล้วตอนนี้เฮ้ยเรียบร้อยเอ้ย เมื่อกี้ฝีมือพี่ใช่ไหมเฮ้ย แสดงว่าพี่มีส่วนเมื่อกี้พี่มีส่วนในการจัดการอุ้ยอย่าโกรธเลยทำหน้าแบ๊วคืนก่อน อย่าโกรธนะตัวเอง อย่าโกรธเอ้ยคุณเท่มากเลยผมจะเลือกตัวคุณจะเหยียบผมสิคุณเหยียบผมทำไมเราเอ้ยเราพวกเดียวกัน เราจะมาเหยียบเว้ยไม่ได้ว่านายเราจะไปที่อื่นแล้วคุณอย่ามายุ่งกับผมเฮ้ยเจอแล้วส้วมไปแล้วเฮ้ยเว้ยอย่ายิงคุณส้วมได้ โดน คุณรู้สึกอะไรบ้างไหมที่คุณโดนผมเนี่ยเขาจะยิงพี่ให้ได้หรือเปล่าเขาจะยิงพี่ให้ได้หรือเปล่าพี่จะกดหน้ายิ้มใส่เขาเดี๋ยวรอพี่ชาร์จก่อนแป๊บนึง คุณจะมาตีผมทำไมล่ะคุณพวกเดียวกันหรือเปล่าเว้ยหรือว่าคุณโดนสิงอยู่คุณจะมาทำร้ายผมทำไมเรียบร้อยไปแล้วครับผมส้วมหายไปแล้ว ได้คุณเป็นพวกนั้นใช่ไหมผมจะทำการ หยุดตัวนี้หยุดเลยหยุดสิซามูไรโอ้โห เอ้ยตุเย่มาตานาเบะอ้าวคุณแกล้งตุยเหรอคุณบังอาจหลอกผมได้ผมจะส่งหน้ายิ้มให้คุณแล้วผมก็จะ flashlight ใส่คุณคุณตุเย่แน่คุณตุเย่แน่นอนพี่ชายผมเดินอยู่นี่เห็นไหมตัวเบลเลอร์เลยจัดการเฮ้ยคุณจะหนีไปไหนเราเอ้ยเฮ้ยแต่ว่ามันก็เป็น roleplay ดีนะแบบว่าเราใช้ชีวิตได้แบบว่าจริงจังอยู่นะในเกมนี้นะผมเฮ้ยโอ้โหมาเจอแน่เจ้าส้วมทั้งหลายรู้จักว่าฉันชื่อ AAA รู้จักว่า จัดการโอ้ยเขาเหวี่ยงผมโอ้โหเขาเมินผมเลยว่ะเฮ้ยคนนี้ส้วมเกมเมอร์ว่ะทุกคนเขามีแง่งบนหัวด้วยเขาใส่แว่น VR ด้วยเห็นปะใช่ปะใช่แว่น VR ปะวะเฮ้ยข้างบนเขาขึ้นเอ้ยเขาขึ้นไปข้างบนว่ะเราตามสิตามสิพี่ชายตามเลยขึ้นไปเลยคุณจะหนีผมไปไหนมันหนีไปแล้ว นี่มีฝั่งนี้ฝั่งนี้ เอาแล้วคุณไม่แปลงร่างแล้วคุณออกมาได้เลยคุณมาเป็นมนุษย์อะไรตรงนี้จัดการได้ไหมตัวข้างบนจัดการได้ไหมเดี๋ยวผมไปช่วยไม่เป็นไรยังอยู่เลย เอาเขาหนีลงไปโอ้หนีเก่งเฮ้ยหนูเขาหนีมาทุกคนโอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเอ้ย EP 49เหรอพี่ก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่นะเกมนี้แต่ก็เป็นเกมที่แบบพี่ก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราเล่นตัวใหญ่อะมันจะสามารถทำลายตัวอื่นได้หรือเปล่าหรือว่าจะทำสามารถแบบว่ากดตัวอื่นได้แต่ว่าที่พี่เล่นมาพี่ก็ไม่รู้ว่าฝีมือพี่เนี่ยเจ้าตัว TV Man ตัวนี้มันได้ทำลายใครไปบ้างหรือเปล่าหรือว่าที่ผ่านมาที่จัดการส้วมได้เป็นฝีมือคนอื่นก็น้องๆคนไหนสนใจลองเล่นก็มาลองเล่นกันดูได้นะครับผมเกม Skibidi Toilet EP ที่49เนาะเป็น roleplay ก็ลองมาหาเล่นกันดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่และจะได้มาเป็นคอมเมนต์แรกกันนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับลากันไปด้วยหน้ายิ้มบงเบล เลยอ้าวเลย นี่น้องน่ารักไหมน่ารักไหม แงวไปแล้วกิ้วกิ้ว